สวัสดีครับผมเด็กชายพัฒนานายเชษพยอม จะมาบอกชื่อสัตว์ห้าชนิด
ตัวที่หนึ่ง
ตัวที่หนึ่งแมว
ตัวที่สอง
ตัวที่สองหมา ตัวที่สามกบ ตัวที่ตัวที่สี่หมี ตัวที่ห้าเสือ
วันนี้เป็นมาดูสัตว์ห้าชนิดมีปลาดุกมีน้องหมาแล้วก็มีกระรอกมีกระต่ายมีนก
ชื่อ
หนูชื่อเด็กหญิงเมธาพรค้าแขกนะคะ วันนี้จะมาวันนี้นะคะจะมาบอกชื่อสัตว์มีหมา มีแมว มีไก่ มีเป็ด มีควาย
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนดาวันนี้จะมาบอกชื่อสัตว์
ห้าชนิด
ห้าชนิดกระต่าย หมา แมว ยีราฟ แล้วก็ผีเสื้อ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมเป็นสถานครับบ้านครับผมจะมาบอกชื่อสัตว์ห้าชนิด แมว หมา กับไก่งูกบ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงพัชรีใจบุญ วันนี้
หนูจะมาบอกชื่อสัตว์
หนูจะมาบอกชื่อสัตว์ห้าชนิด
หนึ่ง
หนึ่งแมว
สอง
สองหมา
สาม
สามนก
สี่
สี่ปลาห้าไก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมจะมาบอกชื่อสัตว์ หมา แมว กบ นก หนู
หมา แมว นก ปลา ไก่ ผมผมชื่อนัทพงศ์ธนเจริญวันนี้จะมาพูดเรื่องชื่อสัตว์ห้าชนิดไปดูกันเลยหนึ่งแรด สองสิงโต สามยีราฟสี่สี่สี่แมวห้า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 หมา